สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับตัวของ เอโว ธาตุลมกันอีกเช่นเคยนะฮะก็ เอโว ผมขาดแค่ธาตุน้ำนะทุกคนใครที่มีธาตุน้ำแล้วแบบไอดีกลางๆอยากให้ในวันเอามาช่วยรีวิวก็บอกได้ ตอนนี้กำลังหาตัวของ เอโว ธาตุน้ำแบบดูดันไม่เกรงใจใครมากๆอยากรีวิวไงไม่ใช่แล้วหรอกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับตัวของ เอโว ธาตุลมเนี่ยบอกตรงๆว่ามันเป็น monster สายสนับสนุนเนาะก็จะเป็นทางแบบ ซี ซี พิษมากกว่า ตัวนี้ถามว่าเก่งไหม เก่งเฉพาะด้านใช้คำนี้กว่าเก่งเฉพาะด้านอาจจะต้องรอปรับนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมอ่ะแต่ทีเนี้ยตัวของน้องเองอ่ะนิยมเอาไปใช้เป็นทีมพิษมากเดี๋ยววันนี้เรามาลองทีมกันว่าถ้าใช้เป็นทีมพิษจะเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวขออธิบาย skill คร่าวๆก่อนเนาะ skill ที่หนึ่งครับเป็นการตีสองครั้งครับมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูติดเกราะแตกด้วยสอง turn นะครับ skill ที่สองครับตีสามครั้งการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาสในเรื่องของการแจก buff พิษนะครับครั้งละสอง turn นั่นเองนะครับผม skill เนี้ยถ้ากิน skill เต็ม cooldown แค่สาม turn เท่านั้นนะครับทีนี้ตรง skill ที่สามครับ skill ที่สามครับจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดสามครั้งด้วยกันครับโดยการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาสในการแจก buff พิษหนึ่งอันนะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับตีสามครั้งเสร็จมันจะเป็นการตีอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการตีแบบจุด buff พิษนั่นเองครับผมอ่าก็เท่ากับว่า skill เนี่ยจะตีทั้งหมดสี่ครั้งนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็จะเป็นการระเบิด buff พิษนั่นเองนะครับผมทีนี้ lead นะครับ lead เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความแม่นยำให้กับ monster ธาตุลม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้แย่นะครับทีนี้มัน build rune มาเฉพาะนะครับก็จะเป็น rune ของสอง สองวิวหนึ่งไฟอันนี้ก็เป็น rune พิกซี่นั่นแหละนะครับผมเป็น rune แบบบ้านๆนะครับบ้านรวย เป็น <laughs> rune บ้านๆนะครับผมแล้วก็ตัวของ artifact ประมาณนี้นะครับผม artifact ก็เน้นไปทาง skill สามแม่นยำเลอะๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็น damage ธาตุน้ำนะครับจริงๆตัวนี้ผมจะขายทิ้งแต่พอดีเพิ่งได้มาก็เลยว่าเออมาใส่ก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันว่าตัวของน้องเองอ่ะมันใช้งานใน moment ยังไงบ้างจริงๆอ่ะมันสามารถที่จะใช้ในตัวของ artifact อ่าฟาร์มดัน artifact ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้แย่บอกเลยว่าไม่ได้แย่นะครับเล่นเป็นธีมแบบนี้แหละธีมศาสตร์ธีมอะไรแบบนี้เลยนะครับผมอ่าใครที่แบบเฮ้ยพี่ผมไม่มีตัว monster ในการลงตัวของ artifact artifact ก็สามารถเอามาแจมได้เหมือนกันนะครับส่วนมากตัวเนี้ยมันจะเล่นเป็นธีมพิษมากกว่านะครับถามว่ามันดีมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างจริงๆก็ไม่ได้ดีเวอร์ขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่ามันเอามาแทนพิกซี่ไฟได้นะครับแล้วก็เหมาะกับบางสถานการณ์นะครับผมอ่ะแต่ขออนุญาตลองทดสอบในเรื่องของการใช้งานกันดูแล้วกันนะครับว่าตัวของน้องเองใช้งานใน moment ไหนยังไงบ้างเนาะโอเค จะเอาเป็น monster ที่ไม่ได้เป็นเลสร้อยมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ทุกคนอ่ะเราก็จะเป็นธีมนี้เนาะทีนี้เวลาเราจะใช้เราจะใช้เป็นทีมพิษครับทุกคนอ่าใช้เป็นทีมพิษนะครับกริมโอเคแล้วก็ตัวของกริมไฟนะครับผมอ่าอันนี้เราจะใช้เป็นทีมพิษเนาะแล้วเราก็มาเป็นตัวน้องเลยนะครับผมอ่ะจะเป็นยืนคือจริงๆตัวนี้มันมีหน้าที่ถ้าพูดกันง่ายๆคือเป็นเป็นหน้าที่จุดพิษเนาะดังนั้นเนี่ยจะต้องมีตัว dot พิษแรงๆอย่างตัวของกริมไฟมาเกี่ยวด้วยหรืออาจจะเป็นตัวของตัวอื่นก็ได้ที่เป็นตัวพิษนะครับผมอ่ะแล้วก็จะเป็นตัวที่โรยพิษอย่างตัวถ้าจะแนะนำจริงๆก็จะเป็นตัวกิมมืดเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับต้องเป็นตัว support ตัว heal อย่างพวกกลางโล่อย่างพวกนกกงนกแก้วเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับอ่ะลองไปดูกันนะครับ ตัวของอารีนาก็เล่นถามว่าสนุกไหมก็สนุกอยู่นะเล่นเป็นทีมแบบดอทดอทพิษหน่อยก็สนุกนะครับก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับอ่าประมาณนี้โอเค ตีไป แจ๊ะ โอเคดอมมาเลยพี่เราไม่กลัวนายหรอกดอมแจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ X เดี๋ยวก็ X เชื่อผมดิ โอเค skill ที่สองไปครับแล้วก็ stun ไปก่อนแจ๊ะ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 นะครับผม stun stun ลิงไม่ติดด้วยว่ะนี่แน่ stun ไปครับผมโอเคสวย แล้วก็อันนี้เราพยายามสร้างตัวของ buff พิษเพิ่มขึ้นก่อนก็ได้นะทุกคนนะโอเคมาดูกันนะครับผม skill สอง หนึ่งสอง ติดพิษครั้งเดียวนะ skill มันไม่เต็มก็ให้ให้อภัยได้ skill น้องไม่เต็มนะครับผมก็จะได้แค่นี้นะครับผมน่าสงสาร น่าสงสารจังเลยนะครับอีดอมอีหอยฮะ มันจะเกินไปแล้วโอเค ผมว่าตายเองเผลอๆมันตายด้วยนะมันตายเพราะพิษเองนะเนี่ยทุกคนจริงดูดิเออตายตายเพราะพิษนะครับเลยจะเชื่อไอตัวนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับจริงๆหน้าที่ของมันมีหน้าที่คือดอทพิษอย่างเงี้ยแล้วมาดู skill ที่สามกันบ้างครับผม skill ที่สามจะเป็นแบบนี้ครับตีหนึ่งสองสามแจกพิษแล้วก็หัวมงครับผมแล้วก็เป็นการระเบิด buff พิษไปแบบนี้นะครับ ถามว่าแรงมากไหมบอนะครับผมความกลางๆอ่ะทุกคนกลางๆไม่ได้แบบโดดเด่นแบบเวอร์วังอลังการมากกลางๆครับผมอ่ะประมาณนี้ โอเค หันหน้ามาเลยพี่เต็มที่เลยครับผม แต่จริงๆผมว่าควรใส่เป็น X นะมันจะได้วน turn ได้หลายรอบนะครับวน turn ไวๆหน่อยผมว่าน่าจะ work นะครับ ตี skill หนึ่งตึกๆนะครับผมขนาดเราแม่นยำเยอะยังเกาะแตกไม่ค่อยติดเลยทุกคนยังเกาะแตกไม่ค่อยติดเลยนะจริงๆแม่นยำเยอะมากนะ เรายังเกาะแตกไม่ติดเลยเลยจะเชื่อ โอเค โอ้ยแรงแรงแรงจริงแรงจริงอันนี้ตีไปครับปักปักนะผม ตีไปฮะอันนี้น่าตายเพราะพิษหรือยัง ตายยังยังไม่ตายด้วยชุบขึ้นมาอีกชุบใครไม่ชุบชุบดอมอีหอยเลยจะเชื่อ นะฮะตีไปฮะสวยครับอันนี้ปาขวานไปฮะหนึ่งสองสามติดพิษแล้วนะโอเคแล้วก็ซีมองเท่งเอ้ยเกือบตายว่ะเกือบตายว่ะ แล้วก็ดอดพิษไปซะตายไปซะอีหอยหลอดหมายถึงเราเนี่ยตายไปซะ กิมฉายแสงนะทุกคนเชื่อปะกิมฉายแสง เป็นไงเดี๋ยวแพนด้าแม่งก็ไหลตายนะครับผมเดี๋ยวจะเชื่ออ่ะดูดูดูอ่ะตีไปเห็นไหม easy นะครับเอาใหม่อีกรอบนึงเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ เคแล้วก็กางโล่ขึ้นมาปกติแบบนี้เลยนะครับผมฟื้บนะฮะ ทีนี้เราจะเล่นดีๆแล้วเราจะเล่นเป็นตัวละลายพิษแล้วทุกคนนะ เมื่อกี้เราลองใช้ skill สองก่อนใช่ไหมอันนี้เราจะลองใช้ skill สามไปเลยนะครับผมอ่าเอาตัวที่พิษเยอะๆนะครับเอาตัวที่พิษเลอะๆนะฮะ โอเคมาดูกันแป๊บก็ให้อืมตัวนี้น่าจะพิษหนักหน่วงอยู่นะทุกคนมีทั้งหมดกี่พิษเนี่ย สี่พิษนะครับผมมาดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหนนะผมดูนะ skill ที่สามนะครับผม skill ที่สามจริงๆ damage เบามากนะทุกคนนะ หนึ่งสองสามทีละหลักร้อยนะผมแล้วก็ระเบิด buff พิษไปแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไม่ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้แย่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับผมอ่าในคอนเทนต์ arena ก็เล่นแบบเต็มตัวจุดได้นะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยถ้าจะเอามาตีคนก็แนะนำเป็น อี เอ็กซ์ เถอะนะครับเพราะว่า skill มันจะได้วน turn ไวๆเนาะอ่า อี เอ็กซ์ จะ work กว่านะครับผมอ่าใครที่แบบเฮ้ยถ้าผมใส่เป็นอย่างอื่นมันมันไม่ค่อย work เนี่ยผมมาแนะนำเป็น อี เอ็กซ์ นะครับจริงๆแต่อันเนี้ยผมว่าน่าจะเอามาคอนเทนต์แบบพวกพาฟาร์มโดยตรงเลยอย่างพวกหอเงี้ยเออแล้วก็พวกเอ่อมังกรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่มังกรสิเนี่ย golem golem นะครับผมอืม ประมาณนี้ครับผมทุกคนชึบนะฮะไม่เป็นไรครับแล้วก็แล้วก็ชุบโอเลยจะเชื่อนะฮะ สุดยอดเลยดูอีกนายแม่งของจริงว่ะเฮ้ย ยังไง ไม่ได้เอามารีวิวอะไรนะเอามารีวิวกิมนั่นเนี่ยกิมแม่งของดีนะกิม อี เอ็กซ์ ไม่พักเลย <laughs> กิมมืดนี่คือดีจริงครับทุกคนยอมรับเลยฮะจริงเก่งเก่งมากกิมมืดเก่งมากจริงครับ โอเคตีครับผม แล้วก็ skill หนึ่งตึงตึงก็แตกแล้วครับผมแม่นยำเนี่ยเราปาไปแปดสิบห้าทุกคนเพราะว่าเอ่อตัวของแค่ skill สามแม่นยำเนี่ยเราก็เยอะมากพอแล้วนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในคอนเทนต์ arena เอาจริงๆก็ใช้ตัวของทาทูมันดีกว่าอยู่แล้วเนาะอ่าเอาตัวของทาทูน่าจะ work กว่าพอสมควรนะครับผมอ่าประมาณนี้โอเคทีเนี้ยเวลาที่เราจะใช้งานนะครับผมเห็นคนเอามาใช้ในงานตัวของ golem เยอะมากนะครับผมก็จะเป็นทีมพิษเนาะทีมพิษก็จะเป็นพวกแบบเอ่อกริมไฟอย่างเงี้ยเออแล้วก็ตัวของใครอีก แป๊บนึงนะกริมไฟ กริมไฟไดแอดนะครับผมอ่ะสองไดแอดนะครับแล้วก็ตัวน้องนะครับ turn order ก็ง่ายๆเลยครับผมโจ๊กตัวแรกนะครับผมโจ๊กตัวแรกกิมตัวที่สองนะครับแล้วก็เอ่อตัวของไดแอดตัวที่สามตัวที่สี่แล้วก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับผมอ่ะ rune ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าฮะ rune ก็ไม่ได้เร็วเวอร์นะทุกคนก็ใช้ได้อยู่นะครับผมอืม แต่มันมันก็เร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำไปมันอาจจะแซงมันอาจจะแซงน้องไปปะทุกคนนะ น่าจะแซงนะเดี๋ยวเราไปลด speed ลงนิดนึงนะผม ทำไมมันเร็วขนาดนั้นนะพี่เฮ้ยอืมผมอุตส่าห์ไม่ทำ speed ไว้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะเชื่อนะครับผมพยายามไม่ไม่เอา speed เลยนะจริงๆวันวันพยายามไม่เอา speed มามาแซมเลยนะแต่แบบไม่ได้ว่ะ ไม่พยายามไม่เอา speed แล้วแต่ว่าเราเก็บ speed เยอะเกินไปมั้งประมาณนี้แหละนะครับผม ทำ speed ลดลงหน่อยโอเค มันไม่ตายแล้วครับเพราะ golem มันเป็นตัวของธาตุน้ำนะครับผมทุกคนไป let's go baby turn order น่าจะเพี้ยนนะครับดูสภาพแล้วเมื่อกี้อืม มาฮะ จริงๆก็ใช้ทาทูดีกว่านะครับ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ใช้ทาทูดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจะเชื่อโอเค แล้วก็กินไฟครับอืม โอเคมา let's go baby โจ๊กเนี่ยพยายามจริงๆไอ้ดันเนี้ยโจ๊กเนี่ยเป็นพระเอกมากเลยนะถ้ามันสาดตายหมดก็สบายครับผมอืมโจ๊กสาด wave แรกตายหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ปกติ skill สองกิม skill ไปครับผมแล้วก็ได้แอดได้แอดต่อครับผมโอ้โอ้ turn พลาดทุกคน turn พลาดว่ะเราเรียง turn order พลาดว่ะทุกคนแย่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  ยังจะ turn พลาดอีกเหรอเฮ้ยฮัลโหลเอออ๋อห้าสิบสี่วันเราวางตำแหน่งผิดสินะโอเคโอเคโอเค อ๋อมันมี speed ติดด้วยไม่ได้ไม่ได้มันมี speed ติดทุกคนไม่เอาไม่เอานะครับ มี speed ติดว่ะเหงาเลยนะเมื่อกี้เหลือเชื่ออ่ะไปทีมนี้แล้วกันนะครับไม่มี speed ติดแล้วน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วทุกคนมา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับผมโอเค turn พลาด turn พลาดไม่นับไม่นับไม่นับ โอเคครับ monster ก็จะประมาณนี้เนาะอ่าฮะโอเค let's go baby มาดูซิว่ามันจะตีเป็นยังไงบ้างนะครับผมอืมก็โจ๊กศาสตร์ wave แรกให้ตายนะครับผมโจ๊กศาสตร์เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตีกริม skill สองแล้วก็ได้แอสทั้งสองตัวแล้วก็ตัวนี้ skill ที่สามครับหัวโหม่งไปครับผมเรียบร้อย อือฮึแต่จริงๆต้อง skill เต็มนะครับไม่งั้นวน turn กลับมาไม่ทันนะครับทุกคนนะ skill ต้องเต็มนะครับผมแล้วก็อาจจะต้องเป็น อี เอ็กซ์ เลยนะไม่งั้นวน turn กลับมาไม่ทันแน่นอนนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะเห็นไหมวน turn กลับมาไม่ทันนะด้วยความที่ skill ผมไม่เต็มเนาะ skill ไม่เต็มมัน cooldown ตั้งสี่ turn เลยนะทุกคนนานมากนะจริงปะดูดิเห็นไหมมันมันมันกลับมาไม่ทันนะครับผมอ่าประมาณนี้ จริงๆอ่ะใช้ทาทูมันดีกว่ามากน้อยยังไงบ้างพี่วันจริงๆตัวของทาทู skill ที่สามเนี่ยมัน cooldown แค่สาม turn นะครับมันก็เลยทำให้ตัวของมันอ่ะ turn มันกลับมาไวมากแต่ทางกลับกันไอตัวเนี้ย skill เนี้ยโห cooldown ห้า turn ไม่ใช่สี่ turn ทุกคน cooldown ห้า turn โคตรนานอ่ะบอกตรงนะครับผมแต่ถามว่าเวลามันดีมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างจริงๆเอาตรงๆเลยนะเวลาไม่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ขี้เหร่เบอร์นั้นนะครับทุกคนใกล้เคียงกับตัวของทาทูมากถ้า skill เต็มเนี่ยเวลาน่าจะเป๊ะคล้ายๆกันเลยนะครับผมน่าจะคล้ายๆกันเลยครับไม่ได้มีความแบบยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับผมอ่า ตีตึกตึกโอเค ต่อไปนะครับเห็นไหมพิษเต็มหัวเลยครับผมแปะก็ให้ <laughs> โจ๊กบอกไปก่อนนะเห็นไหมอืมประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ถามว่าดีดีกว่ากันมากน้อยยังไงบ้างสำหรับตัวของทาทูมันเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบดีเวอร์วังอลังการมากก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้นะครับผมใช้งานได้แล้วกันนะใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ของ WAN KUNG แปลว่า <laughs> แปลว่าใช้ไม่ได้หยอกเล่นหยอกเล่นก็คือเอามาเล่นได้อยู่ครับเอามาแซมแซมเป็นทีมพิษได้อยู่นะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับโอเคก็ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะผม see you next time นะจ๊ะแจ๊ะๆนะครับผม